กรุงเทพมหานครได้มีการดำเนินการยกซากรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้นะครับเพื่อคืนช่องทางการจราจรที่ย่านสวนสยามนะครับซึ่งมีประชาชนชี้เบาะแสจำนวน สิบแปด คัน แล้วก็เจ้าของย้ายรถเองไปแล้ว สิบห้า คันนะครับเจ้าหน้าที่ยกอีกหนึ่งคันตอนนี้ก็ยังเหลืออีกสองคันที่ต้องเคลื่อนย้ายในวันนี้ครับ นายสกลทีพัทยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการยกซากรถยนต์ที่บริเวณซอยสวนสยามหนึ่งและซอยสวนสยามสามสิบเขตคันนายาวโดยมีผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่เขตคันนายาวสำนักเทศกิจกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่และให้ข้อมูลนะครับโดยทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักเทศกิจร่วมกับ ห้าสิบ สำนักงานเขตมีการดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเข้มงวดกวดขันการเก็บซากรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้บนถนนหรือว่าสถานที่สาธารณะเนื่องจากกีดขวางการจราจรตลอดจนเป็นการคืนทางเท้าและพื้นที่สาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทางนี้จากการตรวจสอบและการรับแจ้งเบาะแสพบว่าในพื้นที่เขตคันนายาวมีซากรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้รวมทั้งสิ้น สิบแปด คันที่ผ่านมาเจ้าของรถได้เคลื่อนย้ายออกไปแล้วจำนวน สิบห้า คันนะครับเจ้าหน้าที่ดำเนินการเคลื่อนย้ายแล้วหนึ่งคันโดยวันนี้ทางเขตได้ร่วมกับสำนักเทศกิจแล้วก็กองโรงงานช่างกลสำนักการคลังและสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่ได้เคลื่อนย้ายซากรถยนต์ที่เหลืออีกสองคันนะครับที่บริเวณซอยสวนสยามหนึ่งและซอยสวนสยามสามสิบที่ผ่านมาเขตก็ได้มีการปิดประกาศให้มีการเคลื่อนย้ายซากรถยนต์ดังกล่าวแล้วเป็นเวลา สิบห้า วันนะครับแต่ก็ไม่มีผู้ใดเข้ามาเคลื่อนย้ายและจากการตรวจสอบก็ไม่พบเจ้าของซากรถยนต์จึงได้มีการประสานสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่เพื่อตรวจสอบว่าซากรถยนต์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทางคดีหรือเป็นของกลางทางคดีหรือไม่สำหรับการเคลื่อนย้ายซากรถยนต์ได้มีการลงบันทึกประจำวันนะฮะไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจนครบาลในท้องที่ทั้งก่อนการดำเนินการและหลังการดำเนินการนะครับโดยได้มีรับการสนับสนุนการยกจากกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังเพื่อนำซากรถยนต์ดังกล่าวไปเก็บไว้ที่บริเวณพื้นที่จัดเก็บของกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อมีผู้ที่ครอบครองนั้นมาติดต่อขอรับซากรถยนต์ก็จะมีการคืนให้แล้วก็มีการดำเนินการเปรียบเทียบปรับหากไม่มีผู้ครอบครองมาติดต่อขอรับคืนก็จะนำซากรถยนต์ ทิ้งไว้เป็นระยะเวลา หก เดือนนะฮะจากนั้นก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการเขตนะครับในการที่จะดำเนินการขายทอดตลาดซากรถยนต์ดังกล่าวต่อไปนะครับทั้งนี้กรุงเทพมหานครก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับหากพบเห็นการจอดทิ้งซากรถยนต์สามารถที่จะแจ้งข้อมูลได้ที่ฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตในพื้นที่นั้นๆนะฮะ หากเบาะแสดังกล่าวเนี่ยนำไปสู่การจับการปรับผู้แจ้งเนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งของค่าปรับตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สามสิบห้า มาตรา สิบแปด นะครับที่กำหนดห้ามมิให้ผู้ใดทิ้งวางหรือกองซากรถยนต์บนถนนหรือสถานที่สาธารณะโดยบทกำหนดโทษมาตรา ห้าสิบหก ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากเห็นในส่วนของซากรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้และคาดว่าจะไม่มีเจ้าของเนี่ยก็สามารถแจ้งไปได้ที่สำนักเทศกิจนะฮะในแต่ละสำนักงานเขตนั้นๆก็สามารถแจ้งไปได้ในเรื่องราวของซากรถยนต์ที่จอดไว้เพื่อที่จะเป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในการเก็บซากรถยนต์นะฮะแล้วก็คืนทางเท้าคืนทางสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครกันต่อไปนะครับ